เห็นรอยอยู่ครับผม
ยังเห็นป่าอยู่เด้
เห็นเห็นหัวเป็นสองๆอยู่เนาะจักสิหลายปานใดครับผม
ปัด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 
โอ
ปา
้
ด
ย ตายตายตายครับ
หลายอยู่ได้อ่าน
หลายหลายครับ เนี่ยครับงามเลยครับผม โอ้ยอดว่าให้มีเนี่ยท้อ นั่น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 อุ้ย
อุ้ย
ปาด
คุณ ปาด ปาด อุ้ยตุ่มโยด
โอ้ถือหอดเอียนมานี่ครับ
โยดหอดทั้งฟ้าทั้งเอียน
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะจ๊ะที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผม
จ้าทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะจ้า
ครับผม
วันนี้พบกันวันที่สิบหก มีนาคมปีหกเจ็ดเด้อจ้า วันนี้วันหวยออกนายเนาะ
แม่นครับ
แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กกับผ้าลงหวยคือเก่าละจ้า อากาศร้อนๆกับผ้าลงหวยใส่ตุ่มคือเก่าหน่อยเนาะ
แม่นครับใส่ตุ่มปลาคือเก่าครับผม
จ้ะ น้ำก็เริ่มคอนเริ่มแห้งหาว่างใส่ยากแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง ก็ พิกัดเฮาก็มาบ้านน้องเมฆคือเก่าละค่ะตำบลหนองคามอำเภอบุญทลิกอุบลราชธานีจ้ะไปลุ้นไปชมกับแม่กิ๊กพ่อกิ๊กจ้ะมื้อนี้มาใส่ตุ่มสีหมานบ่เนาะจ้ะ
ครับผม
ว่างน้ำขอนๆเนาะน้ำน้ำน้อยแห้งจ้ะพี่น้อง
แม่นครับผม
ไปกันเลยจ้ะเพราะว่ามาหอดเข้ากับใส่แล้วแล้วเนาะ
แม่นครับใส่ไว้แล้วครับผม
ก็ลุ้นกันตอนยามเลยแหละจ้ะจะบ่เสียเวลาไปเลยจ้า
ไปครับผม อ่าครับผม เริ่มต้นหลังแรกแห่งหมันไปเลยครับ
โอ้ยแห้งมาก
มื้อนี้มาใส่น้ำว่างขอนๆครับผม
ก็ไม่ใช่
จังหวะ
เงียบ
อิหยังให้บ่น้อครับผม
ตั้งเลขแห้งหมาน้ำหน่อยๆค่ะพี่น้องขึ้นหยับแท้
เงียบบ่ โอ้นั่นเด้
เหมือนหดอุ้ยไอ้อุ้ยก็มีกุ้ง
โอ้นั่น อุ้ยคือกุ้งหลายแท้
อุ้ย
กุ้งเขาเขาเว้น
อ๋อ
เนาะ
นี่มันจ้ะกุ้งฝอย
กุ้งฝอยครับผม
ห้อยหลายกว่ากุ้งก็จะได้ก่อย
อืม
ไปลองงับ
ปลาซิวเขาเขาตัวบ่ใหญ่แห้งปานใดครับ
อ๋อกุ้งหลายเติบ
ใส่หมกครับผม นี่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นถามว่าเอาใส่อิหยังเฮ็ดเหยื่อ ใส่โครงไก่ครับผมโครงไก่สดกับห้ำครับผม
อ้าว
นี่แค่สองอย่างนี่แหละครับผมบ่มีหลายอย่างครับ เอามันหมานครับหลังแดด
เอากุ้งเขาก็ไม่ ใส่ไว้เนาะไอ้เนาะนะ
อืม แม่นแม่นใส่ถึงไปเลยเพราะนั้นเพิ่นมีกุ้งนะครับผม
ใส่ไว้อีก อย่าบอกว่าเขากังเวียนเบิดเด้
<laughs>
นั่นหลังเด็ก
กุ้งฝอย
เอากุ้งหวย แบบนี้ปนแสบไป
รุ่นหลังต่อไปครับ เอาอีกหลังนึงครับผม เป็นไดน้อหลังครับผม คือซีเม็ดเม็ด
วันนี้เป็นยังไงเนาะ
สู่ลำหวยหน่อยบ่ได้ดอกนี่เนาะในมือ
เนาะหวยนี้เนาะ
นี่
มีปลาซิวอยู่ไอ้
โอ้ ย มองแมงเนาะเอาเอามาเบิ่ง
ปลาซิว สะสมกันจ้ะ สะสมจ้ะ เก็บเล็กผสมหน่อยไปตื้มกันหมกจ้ะพี่น้อง
โอ้ตัวกุ้งกับตัวงามเนาะกุ้ง
แม่นจ้ะ
กุ้งฝอยนี่ก้อยแซ่บเด้อครับบ่คือกุ้งตัวใหญ่
ยำโคโยตี้แล้วคันได้สดๆเนี่ยเอ้ย ถ้าเมื่อหอดบ่ตาย ยามแต่เพิ่นตายก่อนอากาศร้อนแห้ง ฝนน่ะทำทาแต่มื้อนั้นเนาะ
แม่น ตกมาน้อยเดียวมันนี่ก็แล้วเลยเนาะ
บัดนี้ มิดอีกค่ะ
เรารุ่นไปเรื่อยๆครับฝนกับรุ่นฝนไปนำ
ส่งเลยค่ะ
เอามีบ่แม่กิ๊ก เอาว่างไว้แม่กิ๊กเสียสายเสียขวามือดินทรายบ่
จุ่มน้ำขาเนี่ย
ตุ่มหลังนั่นขาดเด้อครับจะเอาไปสอมครับผม
มีสอง อันนี้ปลาหลัง
นี่บ่ เอามี
เป็นเนื้อค่ะนะ
โอ้ยอดว่าให้มีเลยท่อน
สอง
นั่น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 อุ้ย
อุ้ย
ปาด
พูน
ปาดหลังนี่
หลังนี่
ปลากั่งปลาซิ่วเขาครับผม
หลังที่สามเนาะคักขนาด
ยัวยัวอยู่ครับบาดแนว
โตนอยู่นี่นี่ไอ้
ต้นอยู่ต้นอยู่
ที่ว่าตุ่มโยดอยู่จ้ะ
โอ้ย
บวกหน่อยๆเนาะ
วกหน่อยๆน้ำคอนๆ
บวกหน่อยแต่เลิกเลิกจ้ะพี่น้อง บวกหน่อยแต่ว่าน้ำเลิกหน่อยเนาะ
แม่นครับ
พูด ปาด เอาโอเคอย่าเพิ่งจะถอดใจ
<laughs>
จิกถอดใจหูยปลาซิวได้นี่
งามแฮงเนาะ
จ้ะ
คุณครับ
พวก
อืม
ปลากางกับตัวใหญ่ ปลาซิวก็ ใส่ ลายใส่เนาะใส่มุกใส่ปีก คงไก่รุดพี่น้องเอ้ย จ้างามแล้วจ้ะ
หลังนี่ก็ตีงูท่าน
เห็นเห็นอยู่จ้ะ
เอาหลุดมือครับ เห็นรอยอยู่ครับผม
ยังเห็นป่าอยู่เด้
เห็นเห็นหัวเป็นสองๆอยู่เนาะจักสิหลายปานใดครับผม
ปัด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 
โอ
ปา
้
ด
ย ตายตายตายครับ
หลายอยู่ได้ไอ้นี่
หลายหลายครับ
นั่นปลาซิว
นี่ครับผมนี่ครับงามเลยครับผม สุดยอดให้ครับผมเอา
นี่เป็นหลังอันนี้เนี่ยหลังตะปู
ทั้งตะปูต้องถอดตะปูออกวะ
อู้ลูกข่อยแม่นจ้ะต้องถอดตะปู มันสิงับได้นะจ๊ะ โอนโตนคือเก่าโอ้ หลังสองหลังสาม
หลังนี่ก็งามเนาะ
หลังสองหลังสามเนี่ยมัน มันปลาซิวตัวนี่โอนโตนค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ แต่หลังมันหันตัวใหญ่กว่าได้ไม่คิดว่าเนาะ
นี่ครับ
หลังนี้ใส่หมกหลายจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ
อุ้ยงามเอง ใส่ประจอม
ใส่ปลาจอม
หมกเก่งก็มีอยู่น้ำกันอยู่เด้ไม่คิด
นี่จ้ะ
เอาพี่ด้วยไม่คิด
ตั้งนี่คือจังตีนอยู่ได้หลาย
จริงวะ
ตีนนี้ ตีนพ่อยิ้ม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 เนี่ย
<laughs>
ตีนโมแห้งแล้วจ้ะ
อุ้ยนั่นเด้ไม่คิดอุ้ยหลายอยู่ตัวโอ้ปลากังบานนี่
อุ้ยหลังนี้
ท่านน้ำเลยไม่คิด
หลังนี้หลายแต่ปลากั้งค่ะพี่น้อง
ปุ่นนะ
ปลากั้งปลาซิวบ่หลายจ้ะปลากั้งหลายกว่า
อืมปลากังตัวงามเลยครับ
คือจังสิงพ่อเยี่ยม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 มาเป็นปลาซิวเนาะ
แม่น้ำเพิ่น ออกสีขาวผมรู้จักครับ สีดำ
น่ะ จะเป็นปลากั้งจ้ะพี่น้อง ตุ่มตุ่มเกือบจม ตุ่มว่าจมพี่น้องเกือบจม เพิ่นก็เลยยิ้ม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 เนาะ
แม่นครับ
หลังจ้ะ หลังหลังอยู่จ้ะพี่น้อง
ว่าจังไดหลังนี้
มีแต่ใบใหม่
<laughs> ส่งไว้ไม่ล่น
มีแต่ปลาตอง
เอาเอาเอาอหยัง
ง่าย
โอ้ปลากัง
ปลากั้ง
หนึ่งตัว
กับปลาซิวสอง
โอ้เอาเก็บสะสมไปครับ
นี่จ้ะ นี่ หลังนี้อันหลังเอาใส่หมอว่างมันส่งสีหา งับหยา หลังหนึ่งซิวสองจ้ะ
<laughs> เก็บสะสมไปแล้วครับ หลังเล็กๆละน้อยไปครับ
สะสม สะสมแต้มเนาะ
แม่นครับ กันคือสองหลังปลาซิวเขาหันงาม
แม่นจ้ะ อันนี้พวกกิ๊กใส่มันบ่
แม่น คือมิดเถอะล่ะ พอกิ๊กใส่ยามใดบ่หมานบ่
อู้มีอยู่ไอ้มีอยู่ไฟปนอยู่จ้ะสองโต
โอ้ปลากัง สองตัวเนาะ
จ้า
อากาศก็ร้อนเอาแห้งครับพี่น้อง
ฮ้อนอีหลีจ้ะ
เฮ้ยร้อนมันร้อนครับนี่ครับผม
ฝนก็บ่ลอยมาเนี่ยเนาะ
ฝนบ่ลอยเลย
นี่แต่ทางจังหวัดอื่นเพิ่นว่าฝนลอยมา
<laughs>
เมื่อกี้คืออยากให้ลอยมาแท้เนาะ โอ้ยหางเพิ่นคือแดงงามจ้ะ บ่ใหญ่แห้งได้แต่สีสวยจ้ะ
เนาะ
จ้ะ
ว่างหน่อยๆน้ำเอาเจาะครับผม ขอดแห้งครับน้ำ
น้ำคอนๆว่างหน่อยๆเดี๋ยวพี่น้อง โอ้โหนี่ยังโบ
ที่มีปลายังบ่ครับผม
มีอะไรไหมเนาะ
อุ้ย
ว้ายไอ้ ฟังหน่อยๆนี่ปลาหลายโตอยู่เด้
<laughs> ใส่มุกเนาะ
จ้ะปลากังหาโตพุ่นน่ะ
เฮ้ย
อุ้ย นับไม่อยากลงเลย ฟังแบบนี้ถ้าใส่ขามขึ้นมีสิทธิ์มีสิทธิ์หลุ่นกบหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ตามที่เคยใส่
แต่ว่าห้วยนี้จักเพิ่นสิมีกบรึบ่เด้อครับ แต่ว่าก็สิใส่ข้ามคืนไว้อยู่ดอกครับ
เอาใส่กุ้งเนาะ
แม่นครับ
ตัวนี้กุ้งมีกุ้งเอาตัวหน่อยปล่อยไป ปล่อยกระเดียด นี่อ่ะก็จริงดีแท้
น้ำขอดๆน้อยๆเนาะติงดีแฮง ห่วยว่ามันสิส่งๆอยู่บ่แม่กิ๊ก
คืออยู่ให้จริงว่ะ ว่าเป็นสองสองเลยนะ
อุ้ยนั่นเนาะ
คืออยู่ได้อ่ะคืออยู่ได้
โอ้คืออยู่ครับ
บวกบ่ใหญ่พี่น้องบวกบ่ใหญ่
แต่ว่าหั้งจักสิน้อยสิหลายรุ่นเบิ่งครับผม
ปาด ปาด คืออุ้ยตุ่มโยด
โอ้ถือฮอดเอียนมานี่ครับ
โยดหอดทั้งฟ้าทั้งเอียนฮ่าฮ่าฮ่าอะไรสิฮักฮักแล้วฮักแล้วตุ่มเมื่อกี้ข้างแล้วพี่น้อง
อุ้ย
งับบ่ท่านห่างก่อน
ก็อันงับลงบ่สุกลงที่ละแม่กิ๊กงับแล้วก็สุกลง
มันบ่ลง มันเดี่ยวแล้วอายบ่เห็นบ่
โอ้ พุ่นครับ
บ่ได้
สิได้
มันฮักแล้วอ้าย
<laughs>
เทได้อยู่
อุ้ยเฮ็ดได้อยู่ครับ
นี่จ้ะ
บิดเลยตุ่ม
เดี๋ยวที่เราบัดทันอายต้องสมเอา
ถือฮอด ปลาไหลครับผม
ใช่สมได้อายก็สมเอา
แม่นที่ซ้อมเอาอยู่ดอก
ปลาไหล
ปาดหลังนี่โอนโตนเลยเนาะ
โอนต้นจ้ะ ตุ่มหาหลายสิห่างอยู่เดี๋ยวบ่พี่น้อง <laughs> แต่ว่า หลายอยู่เด้อจ้ะ
พุ่นน่ะเอ้ยเบียดกัน
ยังขี้เต่าตัวนี้
เอาค่อยเอาไปสิเตาไว้ อู้ใส่ปีกก็มี
อุ้ยตัวงามหน่อยเนาะ พูนะ
พุ่นครับ
นะ
ปลาไหลก็ถือถือกระเว้นก็มีมันปลาไหล
อุ้ยปลาอันนี้งามหลาย
หางโตใหญ่ปานใดเนาะปลาไหลเนาะ
ปลาไหลบ่ใหญ่แต่ปลาขาวใหญ่
เนาะ
จ้ะ
โอ้ยเขาทาเด้อครับ
เอาท่า
ปิดไว้ไหมกิ๊ก
เอ้า จริงคือกันจ้ะหลังนี่อ้าย
ติงแม่นบ่
จริงจ้ะ ปลา
โอ้อุ้ยเอาคืออยู่นิดอยู่นิดเนาะ
อุ้ย จริงยังจริงเลยเป็นปลากังบ่อ้าย
เอาลุ้นมึงครับ ปลากังแล้วคันติงแห้ง
นั่น
เห็นบ่โอ้ย
นั่นอีดี
อุ้ยปลากังใหญ่อีหลีครับพุ่น
ปลากั้งกับปลาซิวจ้า
เขาทาอยู่เนาะ
จ้ะ
คือว่าสิบ่ค่อยมีปลาแล้วเนาะแต่ยังมีพอได้เล่มอยู่ครับผม
พอได้กินอยู่เนาะ
พอได้อยู่ได้กินครับผม อาหารครับผม
สามจ้า โอ้เหมือนสายลงไปเลยเลย
<laughs>
เป็นสั่นเนี่ย
เป็นได้คือบ่หลัง เอา ปลาหยังโอ้
โอ้ย
อุ้ยปลาขาวใหญ่บ่เมื่อกี้
โอ้ย โอ้ย ยังตกลงคน อุ้ยปลาขาวใหญ่
ปลาขาวใหญ่นอนเนาะอุ้ยตัวใหญ่ๆนั่น
ไซใหญ่ไซปิ่งจ้ะ
อุ้ย
ปลาซิวเขาก็ตัวใหญ่อ่ะ
นะครับ เนาะ
นี่น่ะ
นี่ครับ
ตัวใหญ่สองเลย งามใช่ อืม อืม
ปลาขาวเฮ้ยปลาขาวหน่อยเนาะปลาเอียง
นี่ ปลาขาวได้
ปลาขาวไงเนาะ
จ้ะ
โอ้ย ใหญ่ๆขนาดเลยเสร็จแล้วเมื่อกี้
นี่ไง แม่อ้วนๆแห้งไอ้ เอ้ย
อืมเขาทายครับโอ้คิดไปไม่คิดบัน
ใส่ นี่คือไอ้
เห็นนี่บ่มีการซ่อมมือก่อนเนาะ
นี่ปลาลอยในตุ่มเด็ก
<laughs> โอ้เห็นปลาลอยในตุ่มครับผม
นี่จ้ะ พูดว่าเป็นสองเลย
อุ้ย
น้ำคุณตะว่าเห็นหัวปลาเป็นสองอ่ะ
เนี่ย แม่นครับผม
ตรงนี้มันไม่หอดเสือก เอ้ย พูด
เอาแมงดาบ่เมื่อกี้กัน
ได้ละ
นั่นอยู่ในหล่องอันนั้นพุ่นนั่นน่ะแตงมาละ
แม่นี่ดีตัวอายว้าวหวานแมงดาค่ะ
นั่น
นั่นกังเว้นกับมันหอดแมงดาหน่อยเนาะ
แม่นครับ
พวกจิกถูกเสือกอัน ก็ผูน้ำเดียวนี่
แม่น
อืม พวกจิกมัดตุ่ม พวกจิกมัดตั้มๆเม็ดอ่อนต้นเนาะไอ้เนาะหลังนี่เนาะ
แม่นครับ
ปลาซิวเขาจ้ะพี่เนาะ
ใส่น้ำแมงดาออกมาครับ
แมงดาไตขึ้นเทิงพี่ไอ้
แม่นบ่
แม่นเพิ่นบ่มีลงหรอกบ่ลงง่าย
อุ้ยปลาขาวจนพูนเนาะ
จ้ะ
น้ำคุณๆนึกว่าจะบ่มีปลา
น้ำน้ำขาวน้ำขุ่นขาว นี่ไม่ปลาซิวเขากัน เดี๋ยวเอาแมงดาพี่ พี่
ใช่ละโอ้เพิ่นขึ้นไปพุ่น
นี่ ไปตรงกลาง
จอมเลยตรงกลางชกออกไป
นี่ กลางหยากจำเด้เพราะว่าบ่มีเสือกอ่ะเอ้ย จับเลยเนาะเพราะว่าแบบนี้เนาะ
ชกเอาเลยชกเลย แม่น
อืม ไปจ้ะพี่น้อง
น่าตัวผู้
ตัวผู้
กันแน่นี่ โอ้ยหอมกรุบครับอันนี้ป่นใส่ปลากัง
จ้ะ
เอาดุนหลังต่อไปครับ
อ้าวเห็นอะไร
มิดป่ะ
นี่
เอาดุนเบิ่งครับเทื่อเพิ่นเงียบน้ำหน่อยเพิ่นตื่นคนเพิ่นก็เงียบก็มีเด้ครับผม
ถ้าเป็นปกติเนาะ
แม่น
อุ้ย
มาทางไหนไม่เงียบอยู่บ่
อุ้ย อุ้ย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 
ปาดหลายเติบอยู่ตัวครับนั่น
พอได้มกอยู่ไอ้พอได้มกอยู่จ้าสมพอได้มกอยู่จ้า เอาเป็นปกติซื้อ นี่จ้ะ
อย่าย้อนไปถือแมงดาแล้วเพิ่นขอขึ้นไว้แห้งเลย
ทำอะไรได้
แม่น
จะได้สิบย้อนไปถือเพื่อน
เอาขอทาครับ
เพื่อน
โอ้ถือว่าได้หลายเติบอยู่ครับ
เนาะ
นั่งก็ขอดว่างหาหมองใส่กันยากครับผม
น้ำแห้งเนาะ
แม่นครับฝนก็บ่มา
ปีนี้ฝนแรงโดนคักพี่น้อง ถือว่าแรงโดนจ้ะ ปีที่แล้วเก็บเพชรแต่เดือนกุมภาแล้วเนาะ
แม่นครับ
อันนี้มีนาแล้วยังไม่ได้เก็บเลยจ้า ปิงอยู่ไอ้ ปิงไหมปลาซิว
ทิ้งนี่หน่อยย่ำแย่มย่ำแย่มบ่
จ้ะ
กับปลากังสิทิ้งแห้งนะครับผม กับกบถือเนาะมันสิเต้นยกยกยก
แต่ว่าบางเทื่อบางเทื่อเขาก็ขาดพิษคือกันเนาะ
แม่นครับ เห็นนิ่งๆก็ มีก็มีปลากังครับผมน่าน
งานขาด
โอ้
กับปลาซิวเนาะ
หลายอยู่ครับผม
ทั้งปลาซิวทั้งปลากั้ง น้องก็เดี๋ยวมุกจ้ะพี่น้อง น้ำก็บ่ตุ่มคือบ่ลง อืมแต่อ่อนปลาขาวสองตัวหน่อยๆเนาะ ลูกสาวอยู่ในเพิ่นปิ่งตำบักทั่วแล้วเด้จ้ะ
มาเกลือเนาะ
อืม นี่ก็ว่างหน่อยๆเนาะ
แม่นครับ ตุกลุกติ๊กลิก กอดว่าง
น้อยๆน้ำใสๆค่ะหลัง เป็นหยังวะเนาะ
เอาเอานั่นเห็นไหมกิ๊ก
ฮะ ฮะ
ปลาหยังนั่น
ปลากั้งอ่ะเอ้ยมันดิ่งแบบนี้อู้หลายตัวเป็นสิบ
โอ้หลายตัวเนาะ
เป็นสิบจ้ะพี่น้อง
หางตัวมีตัวหน่อยตัวใหญ่หน่อยเนาะ
นี่จ้ะ
เอาครับผม เก็บสะสมไปเรื่อยๆครับผม
มกจำข้าวเหนียวกับอิ่มย้อนอยู่ได้จ้ะหลังนี้ได้
<laughs>
มกพออีตูข้าวเหนียวจ้ำ
สุดยอดเนาะ
จ้ะ
น่า
ยังคืออ่อนๆตัวนี้
ปิงบ่
อืมนั่นเพิ่นอยู่บ่
ปิง
นั่นบ่
บ่ฮู้
<laughs> กิ๊กเบิ่งให้พวกกิ๊กเบิ่ง
เอาคือติงดีแถหลังอ่ะไม่กิ๊ก
น้ำใสไอ้แม่นเห็นปลา
เห็นปลาอยู่เนาะปลากังบ่
ปลากั่ง เห็นปลากั่งกับปลาซิว เห็นจริงๆว่าหันจะเป็นปลากั่งตัวนี้ละ
มือปลาซิวบ่ อุ้ยอุ้ยหลายตัวอยู่ตัว
ดีแห้งได้เพิ่นป๊าด
<laughs>
ตุ่มโยปลากั่งตุ่มโย
ถุงยศปลากังครับ ว่า
ตัวนี้มันเป็นสาวคุณบ่อ้ายปลา
ข้าวอยู่ของบ่ใหญ่แห้งเนาะ
จ้า
มีใส่มุกใส่ปีกเอ้า
จ้า ปลากั่งค่ะปลากั่งพุ่น
<laughs>
เฮ้ย ห่างขาวเลย เครื่องกั่งเครื่องซิวอะไรแต่ว่าส่วนมากจะเป็นกั่งแต่พี่น้อง
โอ้
จ้ะ
โอ้
อือ แมงดาเพิ่นก็ เตรียมสิขึ้นได้อ้ายเพราะว่า กะติกตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมาแล้วมันก็สิปีน
ทางนี้แน่มากที่จะเห็นปิงอยู่
อืมจ้า
ปิงอยู่บ่ โอ้โห
เจ้า
ลุ้นมั้งครับผม
ว่าอีหยังตื่น
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
ปลา
ปลาด
ปลากังตัวใหญ่เนาะ
มีกั้ง กั้งใหญ่กับปลาขาวใหญ่ จ้ะพี่น้อง
เอาถือว่าตัวงามอยู่ครับ
สวยจ้ะสวย ระวังหลุมได้ก็ถอยหลัง ปลางามเนาะมันนี้เนาะ
นี่ครับตัวงามใส่สวยๆครับผม โอ้โอ้โอ้โดดน้ำ
มื่นใบตองเนาะ
<laughs> ไม่ต้องหนาแรงมื่นนะครับ
เดี๋ยวใบตอง ตีนจะบอกมันตีแม่บ่ทัน
ปิงอยู่ด้วยนะ
ตีนี่เนาะ
ติ๊กหน่อยๆ
เมื่อกี้ว่าตีหน่อยๆพี่น้อง
โอ้ยโอ้ย อุ้ย
นี่หยังล่ะ
ปาด
นี่หยัง
อุ้ยปู
นี่หยังล่ะ อีปูบอก
กับปูสองตัวได้ไหมกิ๊ก
ว่ายปูขนพี่น้อง
นั่นครับ
ปูขนแล้วก็กุ้งโอ้ยกั้งใหญ่เนาะ
แม่นครับโอ้หลังนี่เขาทาด้วยครับ
ว่ากั้งใหญ่ จ้า
ปูขนสองตัว
นั่น โอ้ต้นจ้า เอาถุงยางไอ้เอาถุงยางมาบ่เนี่ย
เอามาเอามา
มาเอาไปใส่ทั้งเครื่อง
ไปเอาใส่ข้างบนเนาะ
จ้าไม่ใช่สิ ถุงยางเตรียมมาอยู่จ้ะ
นี่ครับเอามาใส่สูงๆเนี่ยครับพอเพิ่นมี
กั้งหลาย
ไอ้กั้ง
กั้งหลาย
ตัวใหญ่แล้วก็ ปูขนน้ำเนี่ยครับผม โอ้มื้อนี้หมานอยู่เด้อครับนี่มื้อนี้
น้อง
นึกว่าจะบ่หมานแล้วครับผม
<laughs> ออกมาก็ เที่ยงเลยค่ะพี่น้องหอนหวย นานแมงดาพอดีเอาถุงยางออกมาเสร็จเอาใส่ถุงยาง
เนี่ยครับ
เอาพอดีเอาใส่ถุงยางไอ้
เวลาที่ทุ่งเนียงนี่เนาะ
นี่จ้ะ วันนี้ปีก็ด้วยไม่กี่กลางสัก โอเค แมงดาก็ใส่ถุงยางอีปูก็ใส่ถุงยางปลาออกหมดแล้ว
นั่งลงไปแล้วเมื่อกี้
สิบ่ได้จับหลายเถื่ออ่า
แม่นครับอ่า อ่าลุ้นหลังต่อไปครับผม
นะมันมันไก่สิเบิดแล้วบ่ไอ้ตุ่มเฮา
มันเหลือสองหลังบ่ครับ
สองหลังสุดท้ายบ่
สองหลังสุดท้ายนี่หลังนี่อีกหลังหนึ่งครับผม
เอาหลังนี้พอกิ๊กใส่คือกันจ้ะพี่น้อง
ลุ้นมั้งครับ
หลังนี้พ่อกิ๊กเป็นคนใส่
เงียบ
มีอะไรไหมคะ ปลาหยังไง้
โอ ปลาซิว
ปลาขาวแล้วปลาซิวแต่ก็บ่หลายปานใดเนาะแต่ก็พอได้อยู่จ้ะ
ซิว อืมพอกีกใส่ประมาณเด้อจะให้แต่ไม่กีกดอกใส่บาด
พอได้ตื่มกัน
<laughs> พอกี้คนบ่หมานบ่
เนี่ยบ่อิ่มหย่อนไอ้พี่น้องนี่ นะ
แม่นครับ เลี้ยงเมียบ่อ้วนเนาะครับจ่อย
โอ้ย บ่ไหวบ่ไหวพอกิ๊กนี่ พอกิ๊ก ใส่ตุ่มพอกิ๊กก็ใส่บ่กี่หลังหรอกจ้ะพี่น้องหลายแต่แม่กิ๊กใส่เนาะอ้ายเนาะ
อืมๆๆๆ แม่นครับ
จ้ะ หลังสุดท้ายจ้า
เป็นจั่งใดเนาะครับหลังสุดท้ายนี่
เดินทางมาหอดหลังสุดท้ายจ้ะพี่น้อง
หลังสุดท้ายจะแฟนหล่อหรือเปล่า หรือว่าจะมิดจีดี
คือมิด คือมิดจีรีอยู่ได้หลายหลังสุดท้าย
โอ้ย
โอ้ยมันมีแทง
มีพ่อโตปานบ่ได้ใส่หยังพี่น้องเอ้ย
มันบ่มีเหยื่อเนาะ
แม่นครับ
ตายพอกิ๊กมากี่หลายแห่งแท้หลังสุดท้าย
<laughs> เอ้า
หลังสุดท้ายบ่หมานจ้ะพี่น้อง
กะสิใส่ไว้ข้ามคืนเด้อครับบัดนี้ที่มื้อนี้แหละครับผมยามเอาแต่ปลาครับผม
มายามมื้ออื่นเช้าเนาะ
มื้อเช้าจะมาลุ้นกันใหม่ครับผม
หาทำเล ก่อนพี่น้องมองนี้บ่หมานแล้วจ้ะ มองไม่ไอ้มอง
อ่าสรุปผลงานกันครับผมการหาอยู่หากินครับผมลำลำห้วยคือเก่าครับ หาปูหาปลา หมานทำใดครับผม
เนาะ อุ้ยหมดแดงมาขึ้นกระติกตัวนี้อ่ะ
หมูแดงบ่บ่ได้ไปแย่เพิ่นขึ้นมาขึ้น
มาเบิ่งกันเลยจ้าผลงานของเฮามานี่ น้ำแข็งบ่มีเด้อจ้าพี่น้องมีแต่ปลาล้วนๆหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
มื้อนี้มัน เอาใส่กังเว้นก็ถือว่ามันครบเปิดสุปลายหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ปลาไหลกับมันเด้อพี่น้องตัวหนึ่ง ปลาก้างสวยๆค่ะ ขีบสวยๆ ปลาขาวใส่ใหญ่ๆจ้ะพี่น้องปลาซิ่วเขา ปลาขาวปลาไหลเฮาอยู่ใส่บ่เนี่ย
อะไรจะหลุมผมอยู่ไปชวนเพิ่นเถอะ
ข้างล่างเนาะ สีได้คุบกันใหญ่เนาะ
แม่นครับ
ถือว่าหมานหลายอยู่จ้ะพี่น้อง อีปูหินโอปูตามสองตัวด้วยจ้ะพี่น้องปูขนจ้ะแล้วเข้ากับมันแมงดาไปป่นใส่ปลากังน้ำเนาะ
แม่นครับผม
หนึ่งตัวจ้า ผลงานกลางเว้นจ้ะรอหล่นผลงานกลางคืนในมื้ออื่นเสาร์เนาะ
แม่นครับผมใส่ไว้แล้วครับผม
จ้า สำหรับคลิปมื้อนี้นะจ้ะวันที่สิบหกมีนาคมปีหกเจ็ด แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอฝากไว้นำอีกคลิปหนึ่งในเด้อจ้ะถ้าชื่นชอบวิดีโอจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้แม่กิ๊กนำในเด้อจ้ะเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าละจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆคำให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละจ้าเอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดจ้ะมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการที่ชม ทุกกำลังแรงใจคือเก่าครับผม ขอบพระคุณหลายๆครับผมที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยครับผม ขอบคุณครับผมกลับบ้านครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม
อืม